ก็ต้องขอบคุณอย่างน้อยก็เป็นวิชาชีวิตที่จะ ทำให้ผู้ประกอบการธุรกิจตัวเล็กตัวน้อยที่กำลังรู้สึกสิ้นหวังเนี่ยได้เริ่มมีการจุดประกายความหวังว่าเฮ้ยอย่าท้อแท้อย่าสิ้นหวังกลับมาทบทวนตัวเราเองดูว่า
อืม
เรายังมีขีดความสามารถยังมีสติปัญญาที่จะสร้างภูมิคุ้มกันสร้างแรงต้านให้กับตัวเองแล้วก็ไปต่อสู้ฟันฝ่ากับอุปสรรคที่มันถาโถมเข้ามา
ครับ
อ่าฮะ
ควบคู่กับภาครัฐที่
ครับ
จะต้องไปจัดระเบียบให้แฟร์
ใช่ ก็คือต้องดูว่ามันมีกฎหมายอะไรที่จะคุ้มครองผู้ประกอบการตัวเล็กตัวน้อยให้เขาสามารถยืนขึ้นได้
อืม
ไม่ใช่ถูกคุกคามจนกระทั่งเขาล้มหายตายจากไปจริงๆเนี่ยอย่าง รัฐบาลเนี่ยมีกฎหมายเป็นเครื่องมือแต่ดูเหมือนว่าก็ยังไม่ได้
ใช้ไม่บางส่วนใช้ไม่ถูกทาง
บังคับใช้กฎหมาย อ่าครับ
กลับไปซ้ำเติมโดยที่ไม่รู้ตัวแต่
ใช่
ตัวบทกฎหมายไม่ผิด
ครับ
ท่านทำถูก
อ่าฮะ
แต่จริยธรรมของท่านอยู่ตรงไหน
ใช่ใช่ใช่
วันนี้ที่พูดมาทั้งหมดมันเป็นเรื่องจริยธรรมนะ
อ่าฮะ ครับ
มันไม่ใช่ความสามารถนะเป็นเรื่องจริยธรรมล้วนๆอะไรพอเหมาะพอควร
ใช่ อ่า
โดยเฉพาะคนที่ย่ำแย่สอง segment ข้างล่างเนี่ยกำลังย่ำแย่เนี่ย
อืม ครับ
คุณต้องมีจริยธรรม
อืม
อัดฉีดเข้าไปให้เขาให้เยอะ
ครับอ่าฮะแล้วมันจะช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันให้
ไม่ใช่บอกว่าโอ้ต้องช่วยตัวใหญ่ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาช่วยตัวเล็กมันตายเน่าหมดแล้ว
อ่าใช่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 อ่า
ต้องช่วยตัวเล็กก่อน
ครับคือถ้าคนตัวเล็กอยู่ไม่ได้คนตัวใหญ่ก็อยู่ลำบากนะ
ผม ไม่มีความหมาย
อ่าฮะเพราะถ้าสมมุติว่าคนตัวเล็กเนี่ยบอกว่าเฮ้ยไม่มีใครดูแลเพราะฉะนั้นเราทำยังไงก็ได้คือแปรบ้านเมืองไม่ต้องสนใจถามว่าคนตัวใหญ่จะอยู่ยังไงใช่ไหมฮะมันมีโจรมาล้อมบ้านเนี่ยคนตัวใหญ่จะอยู่ในรั้วบ้านอย่างสุขสบายได้ยังไงอ่าฮะ
มันก็แย่
ครับ
ก็ เรามีเซนส์ของเราว่าไอ้สิ่งเหล่านี้เราเพิกเฉยไม่ได้
ครับ
ต้องเร่ง
อืม
เติมตรงนี้เข้ามา
ครับ ครับงั้นก็ต้องขอบคุณคุณวิชัยนะครับที่ถ่ายทอดประสบการณ์ในการที่จะฝ่าฟันอุปสรรคให้กับผู้ประกอบการคนตัวเล็กตัวน้อยได้ยืนหยัดต่อสู้ด้วย
ครับครับยินดีครับ
ขีดความสามารถของตัวเองให้ได้ขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
ครับ